ครับต่อไปจะเป็นการสัมภาษณ์หมูปรีเดเรโค้ชของปัตตานีวันนี้ครับ นะครับรู้สึกว่าไงบ้างกับเกมในวันนั้นนี้ครับ
ก็ คือผมมั่นใจว่าเราจะเก็บ3แต้มได้แต่ทีนี้ เด็กเนี่ยค่อนข้างจะล้าผมก็เลยบอกเด็กว่าเล่นถ้าไงก็แล้วแต่อย่าเสียประตูเล่นให้รัดกุมเข้าไว้ถ้าเกิดมีโอกาสแล้วทำให้ได้ แต่แล้วทุกอย่างก็ลงตัวได้ดีครับผม
วันนี้อาจารย์ประทับใจฟอร์มของใครเป็นพิเศษ
ก็ตอนนี้ผมว่าทุกคนเลยครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยเด่นเด่นหมดเลย แล้วก็ขอชื่นชมราฟิเจโซด้วยที่ลงมาแล้วก็สามารถที่จะเล่นกับเพื่อนได้แล้วก็สามารถทำประตูได้ด้วย
คือก่อนที่อาดูราฟิจะลงเนี่ยเกมมันตื้อๆตันๆตอนที่ระนองทำประตูตีไข่แตกตอนนั้นอาจารย์คิดยังไงแบบเอา ฟาซิสออกเอาฮาฟิสลงซึ่งเป็นตำแหน่งกองกลางครับไม่ใช่กองหน้า
คือตอนนี้อาฟิกเนี่ยสามารถที่จะเล่นริมเส้นแล้วก็กลางได้เด็กคนนี้ก็ในเกมรุกเนี่ยเล่นได้ทุกตำแหน่งอยู่แล้วแล้วก็บวกกับฟาซิสเนี่ยเจ็บพอดีผมก็เลยต้องเปลี่ยนตำแหน่งที่ทับกันก็คิดว่าเด็กก็ทำได้ดีครับ
คือหลังจากนั้นเนี้ย โชว์ก็จะสามารถลงได้แล้วอาจารย์จะจัดรูปแบบการเล่นยังไงครับกับการมีโชว์เข้ามาเป็นกองหน้าหรือว่าจะเอาโชว์คู่กับเจน่าเลยแล้วตัดไปคนใดคนหนึ่ง
ครับตอนนี้ปัตตานีเนี่ยส่วนมากเราจะได้ระบบ 4-3-3 ก็คือหน้าเราใช้3คนก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้ DPA เราก็ต้องสลับฟาซิสกับโจหรือไม่คนละครึ่งก็แล้วแต่สถานการณ์
แล้วคือไปกับของแมตช์กับยะลาตกลงเอายังไงครับเนี่ย
ก็คือตอนนี้ต้องรอคำตอบจาก สมาคมว่า จะแข่งวันที่ 19 หรือเปล่าวันจันทร์นี้น่าจะได้คำตอบ
ครับนั่นก็คือบทสัมภาษณ์สรุปสั้นๆของอาจารย์หมุนตุเดเรโค้ชของปัตตานีครับขอบคุณครับ